สวัสดีค่ะ มาพบกับชุดตะลุยฮานอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้นะคะในวันที่ สิบห้า สิงหา หกสาม นะคะ ชุดตะลุยฮานอยของอาจารย์นะ ก็จะมีฮานอยพิเศษ ฮานอยธรรมดา ฮานอย วี ไอ พี ฮานอย สี่ ดี นะคะ ก็จะออกฮานอยพิเศษเนี่ยออกตอน ห้าโมงครึ่งนะคะ เย็นนะคะ ฮานอยธรรมดาก็ออกตอน หกโมงครึ่ง ฮานอย วี ไอ พี นะคะ ออกตอนทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ฮานอย สี่ ดี นี่คือ สามทุ่มนะคะ ถ้าสมาชิกนะคะ หรือผู้ที่เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ แล้วก็สนใจนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ Pamon หกเก้าหกเก้า win นะคะ ดับเบิลยู ไอ เอ็น win นะ อันนี้ก็สามารถที่จะทักกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้อง วี ไอ พี นะคะ ในส่วนของห้อง วี ไอ พี อาจารย์ก็จะมีในส่วนของ หุ้นต่างประเทศนะคะ ทุกตัว แล้วก็ มีในส่วนของหวยรัฐบาลไทยลาวนะคะ ธกสออมสินนะคะ ก็มีให้นะแนวทางนะคะ เป็นแนวทางการลงทุนนะคะอ่ะ ในสูตรชุดตะลุยฮานอยของเราทั้งสี่ฮานอยเนี้ยนะคะ อาจารย์ก็จะให้เป็นสูตรเจาะนะคะ แปด ตัวนะคะ เลขจับวิน ห้า ตัวนะ แล้วก็ สาม ตัวนะคะ ตรงโต๊ด ห้า ตัวเท่านั้นเองนะคะ คุณสามารถที่จะนำชุดนี้นะคะ ไปตะลุยฮานอยได้เลยทั้ง สี่ รอบนะ ทั้ง สี่ รอบนะคะ บอกเลยว่า ไป ทั้ง สี่ รอบ สี่ เวลานี้ได้เลยนะคะ ใน ในชุดเดียวนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่า เอ่อ เมื่อวานนะ วันที่ สิบสี่ นะ สิบสี่ เนี่ย ใน ตะลุยฮานอยของเราให้อะไรบ้างนะคะ ชุดตะลุยฮานอยของเรานะ ก็ให้เลขวิน สอง สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด นะคะ สอง สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด นะ ก็มาในส่วนของเลขวินนะ เลขเจาะของเราที่เก็งไว้ สาม สี่ กับ สอง หนึ่ง ก็ไม่เข้านะ มา สอง สอง มาเป็นเลขเบิ้ลไปนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูนะว่า อ่า พิเศษของเราเนี่ยออก หก สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะ เจ็ดหนึ่ง ของเราก็มาในส่วนของ อ่า เลขวินนะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ มาเป็นตัวกลับนะคะ และฮานอยธรรมดา หนึ่งสี่ นะคะ ก็มาเป็นตัวกลับนะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ก็มาเป็นตัวตรงนะ ศูนย์สามหนึ่งเก้าสอง นะคะ ส่วนฮานอย สี่ ดี รอบสุดท้ายเลยมาเบิ้ลนะคะ สองสอง นะคะ ก็จะใครที่ชอบในส่วนของการเล่นเบิ้ลหรือจับเบิ้ลนะคะ คุณก็สามารถที่จะนำ ชุดตรงนี้นะคะ ไปเบิ้ลได้นะคะ ก็จะมีอย่างนี้นะคะ ทีนี้ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้นะคะ เพราะว่าก็เน้นในส่วนของ เลขวินนะคะ อันนี้ก็คือมาในส่วนของตัวเบิ้ลนะคะ ในรอบสุดท้ายนะคะ ทีนี้เรามาดูนะว่าในวันที่ สิบห้า นะคะ วันนี้เนี่ย เลขของเรามาใน เลขเลข ในวันที่ สิบห้า ชุดตะลุยฮานอยของเราเนี่ย มาอย่างไรนะอ่ามาดูเลยนะคะ วันที่ สิบห้า นะ สิงหานะคะ หกสาม วันนี้วันเสาร์นะ เราได้สูตรเจาะของเรานะคะ หนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งห้า สองแปด นะคะ เจ็ดแปด เจ็ดแปด หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง นะ อันนี้เป็นเลขเจาะนะคะ เลขเจาะของเรานะ มาดูนะคะว่าเลขชนนะ หนึ่งหก กับ เจ็ดแปด นี่คือก็ยังเด่นอยู่ในสูตรของสูตรเจาะนะคะ ในส่วนของสูตรเจาะ หนึ่งหก กับ เจ็ดแปด นี่ก็ยังเด่นอยู่นะคะ อ่า นะ อันนี้คือเป็นเลขเด่นนะ เด่นในสูตรเจาะนะคะ ส่วนเลขวินนะ จับเลขวินไม่เคยพลาดนะคะ เลขวินของเรา หนึ่งหกห้าสองแปด หนึ่งหกห้าสองแปด นำมาวินนะคะ ได้ หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งแปด หกห้า หกสอง หกแปด ห้าสอง ห้าแปด และ สองแปด อันนี้นะคะ คุณนำไป ตะลุยฮานอยทั้งสี่รอบได้เลยนะคะ มี สิบ ตัวนะคะ ถ้าคุณจะกลับนะ คุณก็กลับได้นะคะ มีแค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะคะ หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งแปด หกห้า หกสอง หกแปด ห้าสอง ห้าแปด และ สองแปด ชุดตะลุยฮานอยนะคะ สี่รอบนะคะ สามารถนำไปใช้ได้นะ ส่วนสูตร สาม ตัวตรงโต๊ดอันนี้นะคะ เผื่อท่านใดชื่นชอบ หนึ่งหกห้า นะคะ หกห้าสอง ห้าสองแปด สองแปดหนึ่ง แปดหนึ่งหก นะคะ ก็ถ้าใครที่ กลัวว่าเลขเขาจะกระโดดนะคะ อย่างเช่นไปกระโดดไปทางนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะนำห้าตัวนี้นะคะ มาจับสามตัวเพิ่มไปอีกห้าตัวได้นะคะ อันนี้อาจารย์จับให้ ห้าตัวนะคะ คืออยู่ในชุดนี้นะคะ นะ สูตรเจาะของเรานะ ก็ หนึ่งหกเจ็ดแปด นะคะ บอกเลยนะคะว่า ก็เป็นตัวเด่นนะ ก็มีแค่สองตัวเท่านั้นที่ซ้ำกันนะคะ ก็จะเหลือแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวเท่านั้นนะคะ หก ตัวนะ จากแปดตัวนะคะ ก็จะเหลือแค่หกตัวนะคะ อันนี้เป็นสูตรเจาะ ส่วนจับเลขวินเนี่ย บอกเลยนะคะว่าก็ไม่เคยพลาดเลยนะ สำสำหรับเลขวินนะคะ เขาก็ เดินอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้ง สี่ ฮานอยนะ พิเศษธรรมดา วี ไอ พี และ สี่ ดี อ่า อาจารย์ขอฝากอีกทีหนึ่งนะคะ ชุดตะลุยฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษธรรมดานะคะ วี ไอ พี และ สี่ ดี ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมร่วมสนุกนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ พี เอ เอ็ม โอ เอ็น หกเก้าหกเก้า win นะคะ ดับเบิลยู ไอ เอ็น win นะคะ คุณสามารถที่จะ ทักกันเข้ามานะคะแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมกันในห้อง วี ไอ พี นะอาจารย์ก็จะมี แนวทางของ หวยนะคะหุ้นนะคะต่างประเทศนะคะทุกตัวจันทร์ถึงศุกร์นะคะแล้วก็ยี่กีนะคะรอบสิบห้าถึงรอบแปดสิบแปดนะคะมีให้นะหุ้นกลางคืนนะคะดาวโจนส์นะคะสามรัฐนะคะสามรัฐและดาวโจนส์ก็มีให้ธกสออมสินลาวมีให้ครบเลยค่ะนะคะบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ Pamon หกเก้าหกเก้า win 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 ทักมานะคะดูกติกากันได้นะคะวันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะคะวันนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ